ฮัลโหล สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับ วันนี้เดย์จะมาเล่นเกม Home Sweet Home Survive นั่นเอง ก็วันนี้เนี่ยเดย์ไปสุ่มหม้อละโมบมานะครับ แล้วก็ได้ skin น้องนิพามานั่นเอง ก็ถ้าทุกคนพร้อมจะดูเดย์เล่นกันแล้วแล้วก็ไปกันเลย โอเค ตอนนี้เราก็อยู่ในด่านหนองน้ำกันแล้วเนาะ เราจะไปหาของสวดเหมือนเดิม โอเค เจอเข็มสวยต้องรีบหาของเนาะ เดี๋ยวผีขึ้นมาเราจะไม่มีโอกาสได้หาเลย ว้าย อีเบล อุ้ย อ่า E Q Q ขอของดีๆสักชิ้น เช่นทูบ โอเค ขอบคุณ ขอทูบได้ได้ตะปู เอาวางไว้ก่อน มาให้เพื่อน ปาม ไปหาของต่อเลย ไม่มีใครเปิดประตูไว้เลยนะ
Nope.
โอ๊ย ร่วง ว้าย โอ้ย พักสตามิน่าก่อน เดี๋ยวจะกลับไปหาของที่เดิมเนาะ เอ่อ เพื่อนเบลไปแล้วใช่เปล่า ไปแล้วเนาะ งั้นเราหาของต่อ อุ้ย เขาทานอะไร เบล เบล เฮ้ย เบลไม่เห็นว่ะ โอเค ได้ทูบ ไป เราจะวิ่งไปหาพิธีสวดแล้วนะสวดตรงนี้เนาะ อืม ปักธูปแล้วก็นมัสสะภะคะวะโต โห ตอนนี้ยังไม่ ไม่ได้ซักพิธีเลยอะ แล้วก็ ตะปู ตะปู ปักลงไป แต่อย่าเพิ่งสวดก่อน เดี๋ยวผีมาโซนแน่นอน เราไปสวดพิธีอันอื่นก่อน เดี๋ยวหาของไว้ด้วย น่าจะมีคนจุกไว้อยู่นะ ทุกคนเดลืมพา perk มาแน่ๆเลย อุ้ยเผลอหยิบยามา เบล ทำไมแกตาถั่วอย่างนี้ โอ้ย เบลทุบไหมเนี่ย เบลทุบไหมเดบเบลทุบไหมไม่ทุบหรอก โอเค เปิดแล้ว เรียงไผ่ ไปหาพิธีจุดก่อน ตายแล้วยามโดนน่ะ โอ้ยขอร้องเบลอย่าเพิ่งมานะ สาธุ เบลอย่าเพิ่งมา เบลไปเอาคนอื่นก่อนนะ โอเค เพื่อนอย่าล่อมาสิเพื่อน จะชุบคนเนี่ย ฮัลโหล จะชุบคน อ่ะ ตรงนี้ก็ได้ โอ้โห อีกคนก็แตก โอ้ยอย่าเพิ่ง โอ้ยอย่า อย่าแตกรัวกันแบบนี้ ไม่ อุ้ย ทางตัน อุ้ยอุ้ย โอ้ย ไม่นะ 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 โอ้ยมีคน โอ้โห พิธีคือยังไม่ถึงไหนเลยนะทุกคน คือแบบ ตายแล้ว เบลมา เบลว้ายโอ้ยมันวิ่งน่ากลัวมากเลยอ่ะ โอ้ย สะดุ้งอ่ะ โอ้ย มันไปหาเพื่อนแล้วนะ เพราะว่า วาย วิ่งเข้าหาสายสิญจน์เลย โอเค เดี๋ยวเราหาของทำพิธี โอ้ยยูรี่แตกแล้วว่า โอ้ยมีใครโจเฮได้อีกบ้างอ่ะ อ๋อ ขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ
เพื่อน เพื่อนอยู่ไหน
เอามาวางตรงทางผ่านเพื่อน อุ้ยเบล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  โอ้ยคือแบบขอทำพิธี ได้ไหม โอ้ยมันเฝ้าอ่ะ
เวรแล้วไงกู
ขอบคุณเพื่อน เอ้า ตายแล้ว ยามแตก โอ้ อีเบล กูไปแล้ว ว้าย หุ่นน่ากลัวมาก เอ้ย โอ๊ย โอ๊ย ลืมไปมี มีเกาะ แวะ แวะ ว้าย อืม ลง โอ่ง และวิ่งปั่นตีน อืม เบลยา เอ เออ มีใครรอดบ้างไหมเนี่ย โอ้โห เพื่อน ไม่หา ไม่หาของทำพิธีหน่อยเหรอ อีกสองพิธีอ่ะ ตาย ตายแน่ เหลือสองคน ยูริ ว่าไง โอ้ โดนฟันหนึ่ง โอเค มีคนชุบเราแล้วนะ โอ้โห มาชุบตรงนี้ด้วย งาม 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 โอ้ เข้าก่อน โอ้ย ไม่น่าจะมีแล้วเนาะ โอ้แย่มาก โอ้ย ขอเถิดให้ฉันได้สวด อย่างสงบสุข เพื่อนๆหาของทำพิธีกันด้วยนะ ตอนนี้คือไม่มีอะไรติดตัวเลย อย่าเพิ่งตายกันนะ ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว อุ้ยร่วง ตายแล้วตายแล้วตายแล้วโอ้ยผีมาแน่เลยอะ อย่าจุด โอ้โห เพื่อน อืม มองไปหนึ่ง ถ้าจุดแบบนั้นเขาก็โซนพิธีง่ายสิ โอเค น้ำดื่มอย่างนั้นก็ยังมีประโยชน์ ตะปูปักพิธี พิธีอยู่ตรงนู้น ขอร้องนะ Nobel over here ขอลอง สวดแล้วนะ ดังนั้นอย่าล่อมาตรงนี้นะ อุ้ย เอ้า ยามแตก โอ้ย วาย เบ เบลวะ เบลวะ โอ้ย ไม่มีติดตัวเลย โดนแน่ อุ้ย ทัน เข้าสิ รออะไร โอ้ย ไม่ได้พาเปิร์มาอีก สวย ตันใครก็ไม่ได้อีก โอ้ย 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 ขอยันขอบคุณ เอ้า หยิบไม่ทัน สวย ไปเอาใครแล้วล่ะทีนี้ โอ้ย เจ็บ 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 ตัวต่อแล้ว ขอร้องนะยูริ ถ้าเธอไปอ่ะ เราก็ไม่มีใครแล้วนะ เราต้องรอดสองคนนะเพื่อน ขอยาหน่อย อื้อหือ สายสิญจน์ สวย ยูริ อึบอึบนะ อึบอึบนะ ประตู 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 กูเอาแล้ว กูเอาแล้ว อื้อหือ ประตูมาออกปั๊บเลยนะ โอ้ย เสียดายอันนี้ออกได้คนเดียวเอง โอเคครับทุกคน คลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย สนุกไหม ถ้าชอบเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เดย์กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้เดย์ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย